Ole, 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 we are the best of champion. Ole, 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 we are
ต้องขอบคุณแฟนบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับที่ ส่งกำลังใจมาให้ เราที่ Esteghlal สเตเดียม ผลการแข่งขันในวันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่า เราเสียเร็วแล้วก็ไม่น่าเสีย แต่โดยภาพรวมแล้วเด็กทุกคนนะครับ เล่นได้ดีมาก ถ้ารักษาฟอร์มอย่างนี้ได้ แล้วกลับไปเล่นในบ้านเรา ผมเชื่อว่าเราจะผ่านเข้าไปเล่นรอบ4ทีม วันนี้เนี่ย จุดเปลี่ยนก็คือ ลูกที่น่าจะได้จุดโทษ แต่ไม่ได้จุดโทษ เราก็พยายาม เด็กทุกคนก็พยายาม ครองบอลแล้วก็เล่นตามแท็กติก วันนี้ทีมซึ่ง มีผู้เล่นทีมชาติที่จะผ่านไปเล่น ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในโควต้าเอเชียทีมแรกอย่างอิหร่านเนี่ยไม่ได้น่ากลัว สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลย ผมมั่นใจนะครับว่า วันที่ 18 กันยายนในบ้านของเราเนี่ย ผมจะเอาคืนได้ แล้วเราจะไปเล่นผ่านไปเล่นในรอบ 4 ทีม ก็ขอบคุณสำหรับแฟนบอลชาวไทยแล้วทุกกำลังใจของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ความผิดพลาดบกพร่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ต้องโทษเด็กนะครับโทษผมคนเดียวครับ ขอบคุณมากครับ
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน